สวัสดีครับมอมาชมวิวครับวันนี้มาสำรวจเส้นทางนะครับเถื่อเขาโค้งนะครับ กับเพื่อนบอลนะครับ โอเคเลยครับป่าหมายเยอะนะครับ มีดีอยู่นะครับเถื่อเขาโค้งนะครับบ้านผมนะครับ นี่ปลาสองตัวนะครับปลาจัดมินมาครับบีแซงครับบีแซง บอลฝึกเก็บบีแซงนะครับครั้งแรกของบอลบอลครับขึ้นมาปั๊บออกป่าเลยครับ สุดยอดครับ
เลยกับสิบเลย
ที่แรกมามาชมวิวครับสุดยอดครับ ก็อยากให้เพื่อนได้เห็นก่อนนะครับว่าธรรมชาติบ้านเราเป็นยังไง ป่าเยอะนะครับเส้นนี้นะครับอาจจะเป็นเส้นทางเดินป่านะครับเกมาเดินป่า ของมามาชมวิวนะครับเกวิบากก็ได้นะครับเพราะมันเป็น ป่าชุมชนนะครับป่าชุมชน ครับเสือเขาโค้งนะครับเป็นป่าแก่เลยครับจุดนี้ มีอินลอยครับอินลอยครับตรงนี้ช็อตร้อยร้อยครับเดี๋ยวป้ามาเที่ยวนะครับป้าทีมช็อตมาเที่ยว ครับ นี่ก็ ทางไปเลยครับป้ามีด้วย แต่ไปจอทางไปเลยครับกับมดบอลครับอันนี้ โอเคครับไปกันต่อนะครับผม